ออกอากาศนิดนึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปถ่ายทำอ่ะ present อีกค่ะนี่คือ
ค่ะอันนี้คือผ้าไหมสีลาวานะคะย้อ
สีราวาคือ
มจากดินภูเขาไฟนะคะ
มาเดี๋ยวหนูจับให้ก็ได้ค่ะมาใจดีภูเขาไฟ
ค่ะ อันนี้เขาเรียกลายยกดอก ค่ะสีตะกอค่ะ
ยกดอกศรีสะเกษ สีตะกอเนาะ
ค่ะ
ลายอะไรเอาใหม่สิคะเดี๋ยวขอเจาะก่อน
ลายดาวล้อมเดือนค่ะ
ลายลาวด้อมเดือนอันนี้คือสีจริง
อีก ดาวล้อมเดือนอีก ค่ะ อีกข้างหนึ่งจะเป็นลายก้นหอยค่ะ
อ๋อมีการเลาะทอยกดอกคนละข้างเลยนะ
ค่ะ
เก่งแทนอ
จ้ะอันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ
เป็นผ้าคลุมไหล่ ผืนเท่าไหร่คะผืนนี้โชว์เลยค่ะ
อันนี้อยู่ที่1,500
ใส่โชว์เลย ไม่แพงนะคะ1,500เอง ค่ะ ใส่แล้วดูดีดูแพงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มาช้อปปิ้งกันได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะแล้วนี่ก็
เรามี เราชนะด้วยนะคะ
อ๋อใช้เราชนะได้ด้วยเนาะอันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ทำจากอะไรคะ
ค่ะ
กระเป๋าผ้าฝ้าย แต่ว่ายกดอกใช่ไหมเนี่ย โอเคเป๋าตังได้โอ้ยไม่ใช่ เราชนะได้ด้วยนะเนี่ย นี่ค่ะจะเป็นเกี่ยวกับ อันนี้ใช่ผ้าไหมไหม กล้องไม่จับ อ่ะใช่ผ้าไหมไหมคะ
ตอนนี้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
ผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายเลียนแบบได้เหมือนมากเลยอ่ะ
จ้าผ้าฝ้ายตีนแดงค่ะ
โอ้ผ้าฝ้ายตีนแดงเลียนแบบได้เหมือนมากๆเลยผืนเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เหรอคะตัวนี้ตัดสำเร็จแล้ว800
800อ๋อตัดสำเร็จแล้วพร้อมใส่เนาะ นี่จะเป็นผ้าฝ้ายเพราะฉะนั้นคือที่นี่ที่โชว์ในงานนี้ก็จะมีทั้งผ้าฝ้ายไหมแล้วก็ ผ้าไหม100%นะคะ เอาอันนี้เป็นมาเป็นสดๆเลย อันนี้ก็เป็นผ้าไหมจาก กลุ่มสตรีสี ปิดก่อนได้ไหมคะปิดก่อนได้ไหมหนูถ่าย ปิดก่อนได้ไหมอ่ะปิดก่อนได้ไหมหนูจะถ่ายทำให้อ่ะปิดก่อน ปิดก่อนค่ะอ่ะ เบาก่อนเบาก่อนอ่ะหนูถ่ายทำก่อนจากที่ไหนคะร้านนี้
มาจากโคกจานมาจากบ้านโคกจานตำบลโคกจานอุทุมพรศรีสะเกษกลุ่มสตรีศรีโคกจานคร
ร้านนี้จะ โอัเค
บเป็นตัวแทนเป็นคนขายผ้าไหม
โอเคสวยมาก
ผ้าไหมทุกชนิดเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมครับผมขายครับ
ผ้าข้างหลังนี่เป็นผ้าไหมมัดหมี่ของอำเภออุทุมพรวิสัยศรีสะเกษเนาะ
จ้ะ
สวยมากเลยผืนละเท่าไหร่โดยเฉลี่ยคะ
ตั้งแต่2,500ขึ้นไปถึง5,000 6,000ครับ
2,500ถึง5,000แล้วแต่ลายแล้วแต่สีเนาะ
แล้วแต่ลายแล้วแต่สีแล้วแต่ลวดลายครับแล้วแต่สลงไหมครับ
อันนี้เป็นสโรงไหมเนาะโอเคมาช้อปปิ้งกันได้เยอะมากๆเลยนะคะ
ถ้าสนใจก็เชิญติดต่อทางโทรศัพท์ก็ได้ครับ
ค่ะ
0887229173 นะคร
โอัเคอ่ะ
บขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ก็คือสีโคกจานนะคะนี่ค่ะ อ๋อ เยอะมากๆเลยนะคะถ่ายทำยังไงก็ไม่หมดนะคะ ไปเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ที่นี่เขานิยมต่อตีนซิ่นเนาะ นุ่งเป็นตีนซิ่นนะคะ สวัสดีค่ะ จะเป็นหน้ากากอ๋อนี่จะเป็นอะไรคะ
อันนี้หัวสิ้นค่ะ
อ๋อหัวซิ่นหัวซิ่นนี่สวยจังเลยนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้250 ค่ะ
หัวซิ่นไหมไหมอันนี้ไหมไหมโอ้ไม่แพงนะเนี่ย
ค่ะ
หัวซิ่นไหมค่ะ250 นี่นะคะ แพทให้ชมรวมๆเนื่องจากว่าร้านค้าเยอะมากเลยค่ะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากเป็นงานที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมแล้วก็มาซื้อเองนะคะ การเยี่ยมชมแล้วมาซื้อเองนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ผ้าไหมศรีสะเกษสวยๆเยอะๆเลยนะคะ ต้องมาเดินเองค่ะ มันเยอะมากๆเลยค่ะ